เอาล่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปทำตามคำขอเพราะว่าช่องนี้ไม่มีกติกาใช่แบบนั้นแหละ แล้วเราก็จะรวบรวมข้อที่เพื่อนขอมาให้แล้วกันนะจ๊ะ อ่านไป ข้อที่หนึ่งใส่ชุดเมดกระโปรงชุดเมดยาวๆนะห่วงอีสัตว์ ปัญญาหากระโปรงได้แค่นี้แหละ ยิ้มไป ข้อสองร้องเพลง Sunshine Lollipop and Rainbow ใส่อีทอด ข้อนี้ก็จะเก็บไว้ทำคลิปนะจ๊ะไอ้ข้อหกนั่นด้วย คือไอ้ที่ต้องตะโกนว่า pussy นั่นแหละ ข้อที่สามแกล้งพี่ตัวเองลีโอน ข้อนี้กลิ่นมันช่างหอมหวานเหลือเกินนี่มันกลิ่นอันชัยชนะชัด บู ข้อสี่ใส่ชุดทุกคนใน S World แล้วก็รวมเพื่อนบ้านแห่งความชิบหายด้วย สวยกู ทอมตัวจริงไม่หัวเราะ ไม่ต้องชมผมหล่ออยู่แล้ว ดูนี่นะ ฉันอีแกและฉันเกลียดทุกสิ่ง โอกาสมาแล้ว โฟวัที่ได้เดียวบาบาชี บาบาชี ความติงต้องคุมโลก ข้อห้าบอกรักคนดูเหรอ รักทุกคนนะ ข้อเจ็ดใส่ชุดนี้ไม่ยาก เบื้องหลังก่อนจะทำข้อสี่อายจะได้ใส่ชุดพวกนางอี